สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสนุกกับหมากรุกนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการในการดาวน์โหลดบันทึกเกมนะครับจาก playok มาลงในคอมพิวเตอร์ของเรากันนะครับก็วิธีการนั้นมีไม่ยากถ้าคุณดูจบคลิปคุณจะทำได้แน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทีนี้เมื่อเราเปิด Google Chrome ขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยวเราไปที่ playok ดอท คอม กันนะครับก็ให้คุณไปตรงนี้ครับเวลาเราเข้ามา playok ใช่ไหมให้คุณไปที่คำว่าสถิตินะครับแล้วไปที่ตรงคำว่าเอ่อตรงนี้จะต้องมาหามันนะฮะ มาที่หมากรุกไทยนะครับแล้วก็ กดตกลงไปนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยให้มาที่คำว่าเกมนะครับที่สมมติคุณอาจจะไปเล่นไว้นะครับเช่น อ่าสมมติผมเล่นกับคนนี้ใช่ไหมผมก็ถ้าเรากดไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นการดูดูว่าเราเดินอะไรไปบ้างซึ่งเราไม่อยากจะดูเราอยากโหลดบันทึกเกมเนี้ยมาดูในคอมพิวเตอร์ของเราก็วิธีการให้เรามากดตรงคำว่า ที เอ็กซ์ ที เนี่ยข้างๆนะครับตอนนี้ใครที่จะทำเนี่ยแนะนำว่าให้ มีพื้นฐานเรื่องคอมก่อนต้องมีพื้นฐานเรื่องคอมนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะทำไม่ได้นะฮะ ก็จากนั้นนะครับให้เรามากดคลิกขวานะครับแล้วมาตรงคำว่า new แล้วมาคำในที่หน้า desktop นะคุณผู้ชมจะตรงไหนก็ได้นะครับมาตรงคำว่า new แล้วมาที่ text document นะครับสร้างไว้ชื่อนี้แล้วกันแล้วก็เอามาลากไว้ตรงไหนก็ได้นะครับชื่อนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมตามทันหรือไม่ทันยังไงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับถ้าตามไม่ทันเอ่อก็ต้องกอกลับมานิดนึงนะครับแต่ถ้าไปตามทันแล้วไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับก็เมื่อเราเปิด Google Chrome มาแล้วเดี๋ยวทบทวนนิดนึงนะตรงนี้นะครับให้เรามาตรงคำว่า ที เอ็กซ์ ที ถูกป่ะครับไปตรง ที เอ็กซ์ ที แล้วมันจะโชว์อะไรก็ไม่รู้นะครับไปให้เราก๊อปค่าตรงนี้ไปวาง ก็กด Ctrl A แล้วกดคัดลอกกด Ctrl C แล้วกด Ctrl V วางไปเลย พอวางในในตรงนี้เสร็จแล้วให้กด save นะครับแล้วปิดไปได้ทีนี้ครับเราจะได้ตรงนี้มาเวลาดับเบิลคลิกไปมันจะเป็นไม่ได้เป็นเหมือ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 นเวลาเราจดบันทึกเกมถ้าใครเคยแข่งขันหมากรุกจะรู้ว่ามันเป็น notation หรือว่าเป็นบันทึกเกมถูกป่ะแต่ทีนี้ครับคือเราต้องการที่จะเอาไปลงใน เอ ไอ ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมาเอาบันทึกเกมเนี้ยไปลงมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าตรงนี้เราต้องการแปลงให้เป็น พี จี เอ็น นะครับผู้ชมเดี๋ยวผมผมขออนุญาต เอ่อไม่ไม่แทรกอินโฟกราฟิกให้ฟังนะผมขออนุญาตอธิบายแบบ จบๆไปเลยเพราะว่าผมขี้เกียจทำอินโฟกราฟิกนะฮะ พี จี เอ็น เนี่ยเป็นไฟล์ใหญ่อย่างเงี้ย เอ ไอ ปะทะ เอ ไอ อะไรเงี้ยเออไฟล์ พี จี เอ็น เนี่ยมันเป็นไฟล์ เป็นไฟล์ที่เรา มันเหมือนเป็นไฟล์บันทึกเกมอ่ะ อ่ะสมมติผมเปิด เอ ไอ ขึ้นมาใช่ไหมฮะ เวลาจะโหลดอันนี้เป็น P อ่าอันนี้เป็นบันทึกเกมหนึ่งละคือ .พี จี เอ็น ให้เรามาที่ไฟล์ครับแล้วกดโหลดเกมจากนั้นนะครับให้เรามาหาบันทึกเกมที่เราต้องการนะเช่นมา เอ ไอ เนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้เราสามารถดูได้ว่าเล่นกันไว้ยังไงหรืออะไรยังไงก็ก็เป็นการ โหลดลงมาดูดูเล่นได้ แต่ทีนี้นะคะผมมันอาจจะมีบางบันทึกเกมนะที่ คุณต้องไปแปลงนะครับ แล้วถ้าคุณไปแปลงไฟล์เป็น พี จี เอ็น แล้วเนี่ย ก็มันต้องนำเข้ามาได้ ทีนี้เราต้องการแปลงไฟล์ตัวนี้ให้เป็น พี จี เอ็น ก่อน เพื่อที่เราจะสามารถนำเข้ามาดูมาดูกันได้ว่าเขาเดินอะไรกันบ้างนะครับ วิธีการให้คุณ ผมจะยกตัวอย่าง โปร อาร์ พี ก่อนนะ ทั้งสองอย่าง มันจะมี เอ ไอ มันจะมีอยู่ด้วยกันสองค่าย คือ โปร อาร์ พี กับ Red Ghost Stockfish Godlet หรือ เอ ไอ ของสุดยอดเซียนหนูเทพ ผมจะให้ดู โปร อาร์ พี ก่อน ก็มันเหมือนกันนะคุณผู้ชม ให้คุณกดคลิกขวา แล้วมาเลือกคำว่า Open File Location มันจะโชว์หน้าตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้คุณมาตรงนี้นะครับ คุณมาหาเลื่อนมาหาโฟลเดอร์ที่เขียนเขียนว่าแปลงไฟล์ playok อ่า คนที่ลงโปรแกรมเนี้ยมันต้องมีโฟลเดอร์นี้ติดมานะครับ ถ้าไม่มีแสดงว่าคุณไปเผลอลบแค่นี้ แล้วถ้าเราเจอแล้วกดเข้าไปนะครับแบบคลิกแล้วคุณจะได้มันจะคุณจะเห็นไฟล์ตัวนี้ที่ชื่อว่า playok พี จี เอ็น นะครับ ให้คุณดับเบิลคลิกเข้าไปแล้ว มันจะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้คุณกดสร้าง พี จี เอ็น นะ แล้วไปเลือกหาไฟล์ .txt นะผมกด cancel มาเนี่ยครับไฟล์เนี้ยไฟล์ .txt นี้แหละครับ ไปหานะครับ วิธีการก็ให้คุณเนี่ยไปหาสมมติผมเก็บไว้หน้าเดสก์ท็อปใช่ไหมก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปมันจะขึ้นว่าทำงานเสร็จแล้วเห็นไหมฮะทำงานเสร็จแล้วก็กดโอเคแล้วกดปิดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้เจ้าตัว พี จี เอ็น มาแล้วเห็นไหมฮะตัวนี้ อันนี้ตัวนี้นะ แล้วก็ไปเปิดโปรแกรม เอ ไอ นะครับ แล้วให้มาที่คำว่าโหลดเกมนะครับ ไปตรงคำว่าไปเป็นชื่อบันทึกเกมใช่ไหมก็จะเห็นว่าเนี่ยครับเราสามารถดูได้แล้วว่าแต่ละฝั่งเดินอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะอ่ามาที่ Analysis Mode เห็นไหมฮะมันคือการ เหมือนดาวน์โหลดนะครับเป็นการดาวน์โหลดบันทึกเกมลงมา
เนี่ยหมูก็ไม่รู้ยาก
ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้การดูบันทึกเกมหรือการวิวอะไรต่างๆ เนี่ย มันดูง่ายขึ้นแล้วมันค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าเวลามันเอามาวิเคราะห์ใน เอ ไอ เนี่ย มันก็สามารถนำมาวิเคราะห์มาอะไรได้ผมว่าดูดีกว่านะครับ นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ เอ ไอ ก็ได้หรือ เอ ไอ ของยอดเซียนหนูเทพ ก็สำหรับ Red Ghost Stockfish ก็ทำเหมือนกันนะครับ ให้คุณมาที่คำว่า property เออเอ่อมาที่ Open File Location นะให้ใครจะมาที่ property ก่อนก็ไม่ผิดนะคุณผู้ชมมา property แล้วมา Open File Location ตรงนี้ก็ได้ มันเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาคลิกขวาตรงนี้แล้วกด Open File Location ไปเลย ง่ายกว่านะครับ แล้วให้มาที่แปลงไฟล์ playok เห็นไหมฮะ แล้วคุณก็สามารถกดดับเบิลคลิก คุณทำแบบขั้นตอนแบบเมื่อกี้เลย เห็นไหมฮะ มันก็ทำได้เหมือนกัน แล้วคุณก็แค่มาตรงนี้นะครับ มากดโอเค แล้วคุณก็ มาที่ไฟล์มาโหลดบันทึกเกมซ้ายนะครับ แล้วมาตรงคำมาตรงชื่อบันทึกเกมเนี่ยเราสามารถทำได้เหมือนกันนะ ตรงนี้มันก็คือโปรแกรมเดียวกันนะครับ ก็จบแล้วสำหรับการนำเสนอวิธีการในการที่จะ มา ดาวน์โหลดบันทึกเกมจาก playok มาดูแบบออฟไลน์บนคอมก็ขอขอบคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูมาจนจบคลิปนะครับ มีคำถามมีข้อสงสัยอย่างไรสามารถสอบถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้ขอบคุณครับและสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน